ใครที่กำลังมองหา Vios Yaris หรือไม่ว่าจะเป็น Ativ มือ สอง อยู่นะครับ มาดูคลิปนี้ได้เลยนะฮะ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตสต็อกให้นะครับ รถที่จอดพร้อมขายที่บริษัทเพชรยนต์ตอนนี้นะครับ ว่ามีคันไหนบ้าง ราคาเท่าไหร่ เลขไมล์เป็นยังไงนะฮะ แล้วก็เรทผ่อนต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะครับ แบบรวมๆเลยว่าตอนนี้ Vios เหลืออะไรบ้าง อันไหนที่หมดขาดขาดตลาดขาดสต็อกก็ว่ากันไปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Yaris Yaris Ativ นะฮะ ตรงนี้ก็มีจอดอยู่ เดี๋ยวมาอัปเดตกันในคลิปนี้ครับพี่ๆ เข้ามาดูได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ วีออสมือสองนะครับ วันนี้อยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะฮะ แล้วก็วันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาใหญ่สาขาหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆนะ กรุงเทพปริมณฑลผมแนะนำนะครับ มองหารถมือสองอยู่แวะเวียนเข้ามาได้นะครับ มาลองเดินชมบรรยากาศมาลอง test drive ต่างๆ ได้มีสต็อกรถมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คันนะครับ ติดต่อเข้ามาหาเต้ได้เลยถ้าเข้ามานะครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหาเลยในเรื่องของการออกรถนะครับ ผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ได้ทั่วประเทศไทย แล้วก็ในเรื่องของการส่งมอบมีบริการรถสไลด์ส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาอัปเดตสต็อกนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยที่สาขาหนึ่ง มี Yaris Vios หรือว่าเป็น Ativ เนี่ยมีรุ่นไหนบ้างที่ยังว่างอยู่ที่ยังจอดพร้อมขายอยู่ตรงนี้นะครับ พาพี่ๆไปดูในเรื่องของราคา เรทผ่อนนะครับ แล้วก็เลขไมล์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลย โซนด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็น Altis นะฮะทั้งหมดเลยเยอะมาก Altis เยอะมาก แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Camry Civic ผมมีหมดเลยตอนนี้ รถที่เป็นไฮบริดก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่มองหาอยู่ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ สต็อกรถมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คันอย่างที่ผมแจ้งไป รถ เอส ยู วี พี พี วี เอ็ม พี วี รถตู้มีหมดเลยนะครับ มีให้เลือกบอกเลยพี่ๆเข้ามานะ ได้รถกลับบ้านแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูตัว Vios Yaris กันหน่อยดีกว่านะครับ แล้วก็อาจจะเป็นผสมพวก Eco Car เล็กๆ แบรนด์อื่นๆไปด้วยนะครับ เผื่อให้พี่ๆได้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ตอนนี้ขอแจ้งนิดนึง Vios เนี่ยตัว ที่เป็น หนึ่งจุดห้า รุ่นไฮเนี่ยหมดเลยนะครับ เข้ามาก่อนหน้านี้ผมเคยลงคลิปไปเนาะเข้ามาเป็น สิบ คันไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแต่ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะพี่ๆใครที่มองหาอยู่ก็มาเล่นตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid มีรถพร้อมปล่อยนะครับสำหรับ หนึ่งจุดห้า รุ่นไฮอาจจะต้องรอก่อนนะครับอ่ะมาดู หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ก่อนคันแรกตรงนี้จอดอยู่ตรงนี้เลย สีขาวนะครับ ทะเบียน สี่ห้าสามสี่ ตัว หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid เนี่ยจริงๆแล้วก็เหมือนกับตัว หนึ่งจุดห้า รุ่นไฮที่เป็นตัวท็อปเลยนะพี่ๆนะ จะต่างกันที่ล้อแม็กนะครับ แล้วก็กุญแจที่เป็น smart keyless แล้วก็ภายในที่เป็นสีดำแดงของตัวท็อปนะครับ คันนี้เนี่ยภายในผมพาไปดูจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูภายในก่อนนะ เดี๋ยวพาไปดูราคานะครับ อึ๊บ อ่ะสำหรับ หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid เนี่ย ฟังก์ชัน ออปชันจะเหมือนกับตัว High ที่เป็นตัวท็อปเลย ต่างกันก็คือภายในเนี่ยจะเป็นสีแชมเปี้ยนแบบนี้ นะครับสำหรับตัวท็อปมันจะเป็นดำแดงนะพี่ๆนะอ่าอย่างคันนี้ก็ประวัติศูนย์นะครับ รถประวัติศูนย์แบบนี้ มีใบ คิว ซี Part มาเรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูราคากันหน่อยดีกว่า เลขไมล์อะไรยังไงบ้าง บอดี้สีขาว สวยงาม น่าใช้นะครับ ไฟหน้ามาเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะครับ ไฟหรี่ที่เป็น แอล อี ดี เป็นเส้นแบบ Light Guiding สวยงาม ราคาคันนี้เนี่ย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันสิบเก้า บอดี้สีขาวเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยผ่อนอยู่แค่ประมาณสัก หกพันสองร้อย นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มนะ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย นะครับ หรือว่าใครที่มองหา Vios ตัวที่เป็น Gen สาม โฉมแรกก็มีนะครับ Gen สาม โฉมแรกก็มี หรือว่า Gen สอง ก็มีนะครับ จอดอยู่ด้านหลังตรงนู้น หรือที่เขาเรียกกันฉายาว่าเห็บหมานะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูคันนี้หน่อย คันนี้เนี่ย Vios หนึ่งจุดห้า อี นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โล ราคาเนี่ย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ บอดี้สีขาว part ชุดแต่งมาแล้วรอบคันนะครับ คันนี้ก็ผ่อนอยู่สักประมาณ ห้าพัน ปลายนะพี่ๆนะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังด้วยนิดหนึ่งมีอะไรบ้าง นะครับ สำหรับ Gen สอง สีขาวเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับพี่ๆนะ ราคาไม่ถึง สองแสน นะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปี สองพันสิบเอ็ด ไมล์เนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่น โล นะครับ คันนี้เนี่ยก็จะผ่อนอยู่ประมาณสัก สี่พัน ห้าพัน ประมาณนี้ เพราะว่าที่เหมือนจะผ่อนสูง เพราะว่ารถปี สิบเอ็ด ปี สิบสอง เนี่ย จะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ ห้าถึงหก ปีนะพี่ๆนะ จัดไฟแนนซ์ได้ ห้าถึงหก ปี ก็จะผ่อนอยู่ประมาณสัก สี่ ห้าพัน นะครับ รถ สิบ ปี สิบสาม ปี เลขไมล์แสนสี่เนี่ยถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ เอ่อ ค่อนข้างได้รับความนิยมสำหรับ Vios ดูแลรักษาง่ายนะครับ Maintenance ราคาไม่สูงนะฮะ แล้วก็ปัญหาจุกจิกกวนใจเนี่ยไม่มี นะครับ คันนี้เนี่ยภายในพี่ๆจะได้มาเป็นเบาะผ้านะครับ อ่ะ เปิดให้ดูนิดนึง เป็นอีกทางเลือกแล้วกันนะฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่ะ ภายในเบาะผ้า สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าตัวที่เป็นพิเศษกว่านี้ผมก็มีนะ เป็นตัวฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับสำหรับ Vios Gen สอง ติดต่อเข้ามาได้นะฮะ ใครมองหา Vios Yaris หรือว่า Ativ ผมมีให้เลือกเยอะมากนะครับ อ่ะ คันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่อยากประหยัดงบนะครับ ก็แนะนำเป็น Gen สอง ใช้งานง่าย ถัดมานะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดที่เป็นสีบอลเนี่ยผมก็มีนะครับ ตอนนี้ หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดเนี่ยมีสีดำ สีบอลนะครับ สีขาว <coughs> อ่ะ ขออภัยด้วย <coughs> คันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะติดจองนะคันนี้นะฮะ ติดจอง ติดจองผมเอง <laughs> นะครับ ติดจองผมเอง แต่คันนี้น่าจะหลุดแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะหลุดแล้ว เดี๋ยวผมเอาป้ายจองออกเลยนะครับ อ่ะ มาได้เลยนะครับพี่ๆ ใครที่มองหา Vios อยู่อยู่ไม่ไกลมากนะครับ แวะเข้ามาดูก่อนได้นะครับ คันนี้หลุดจอง <coughs> ลูกค้าผมเองนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดความพิเศษของคันนี้นะ มี สอง เรื่องนะครับ คือเป็นปี สองพันยี่สิบ แท้นะ ไม่ใช่ว่าจด ยี่สิบ นะ ผลิต ยี่สิบ เลยนะครับ แล้วก็เลขไมล์เนี่ย เก้าหมื่น นะฮะ ไมล์หลักหมื่น ปี สองพันยี่สิบ ราคาเนี่ย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บอดี้สีบอลแบบนี้ นะครับ อย่างเช่นคันสีขาวที่ผมไปพาไปดูคันแรกเมื่อสักครู่นี้นะครับ คันนั้นปี สิบเก้า เนาะ ไมล์แสนกว่านะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่บวกอีก สองหมื่น นะ พี่ได้คันนี้ปีใหม่กว่า แล้วก็เลขไมล์เนี่ย เก้าหมื่น นะครับ คันนี้หลุดจองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ คันนี้ก็ผ่อนอยู่มาสัก หกพันสี่ร้อย นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อน หกพันสี่ร้อย ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ทั้งหมดที่ผมพามาดู มาดูสายซิ่งกันบ้างดีกว่านะฮะ คันนี้มีการจัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตัว Yaris หนึ่งจุดสอง อี นะครับ หนึ่งจุดสอง อี ราคาก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ หนึ่งจุดสอง อี คันนี้ปี สิบเก้า ไมล์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก หกพันสองร้อย นะครับ คันนี้เนี่ยมีการ แต่งมาประมาณหนึ่งนะครับ มีลิ้นหน้ามานะฮะ ลงล้อมาเรียบร้อย แล้วก็มีการใส่สปริงโหลดมานะครับ ทรงก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ fitment สวยๆแบบนี้นะครับ ใครที่มองหาอยู่อาจจะเป็นวัยรุ่นนะครับ ผมก็แนะนำนะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึง อ่ะรถล็อกนะ สักครู่นะครับกุญแจอยู่ตรงนี้พอดีเลย เหมือนจับวางเลย ภายในเนี่ยคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับ พวงมาลัย multifunction แล้วก็ แอร์ออโต้ ข้างในสะอาดสะอาดแบบนี้เลยพี่ๆนะครับ ผ่อนประมาณสัก หกพันสองร้อย นะฮะ อ่ะ ใครมองหา ห้า ประตูอยู่ วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย แนะนำเลยนะครับ มีตัวสปอยเลอร์หลังมา เซ็นเซอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ถัดมาบ้างหรือใครมองหาเดิมๆ เป็นตัวรุ่นใหม่หน่อย เป็นตัว Minor Change นะครับ ก็คือตัว หนึ่งจุดสอง Sport นั่นเอง บอดี้สีขาว รุ่นนี้ผมบอกเลยผมมีให้เลือกเยอะนะครับ ผมมีให้เลือกเยอะ น่าจะ สิบ คันได้นะฮะ มีเลขไมล์ตั้งแต่ เจ็ดพัน โล พี่ๆเชื่อไหมสำหรับตัวนี้นะครับ ไมล์ เจ็ดพัน โลก็มีนะครับ ใหม่มากคันนั้น ถ้าพี่ๆมองหาอยู่นะครับ คันนั้นเนี่ยที่ไมล์ เจ็ดพัน ประหยัดจากออกห้างไปเป็นแสนเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้หน่อย หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ คันนี้ปีอะไรน่าจะ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง อ่ะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะ หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ ไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดพัน ไปปลาย เจ็ดพันหกร้อย เจ็ดพันแปดร้อย ประมาณนี้นะครับ เป็นตัว Minor Change ไฟหน้าเนี่ยได้มาเป็นแบบ Full แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะ นะครับ ใครมองหาตัว Yaris หนึ่งจุดสอง Sport เนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลย ผมมีให้เลือกเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสี นะฮะ สีหรือว่าจะเป็นเอ่อ เลขไมล์น้อยไมล์เยอะยังไงติดต่อมาได้มีให้เลือกทุกเลนส์เลยนะครับแต่ว่าต้องขออภัยด้วยเพราะว่าคันนี้เนี่ยรถล็อกนะฮะ รถล็อกอ้าวฝั่งนี้เปิดได้มา ไหนๆก็เปิดได้แล้วเดี๋ยวพาดูนิดนึงนะครับตัวยาริสที่เป็นห้าประตูเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวที่เป็น Yaris Ativ เลยนะพี่ๆนะสำหรับ หนึ่งจุดสอง Sport ที่เป็นตัว Minor Change ก็จะได้เรื่องของหน้าจอทัชสกรีนมาให้แบบนี้นะครับพร้อมกล้องถอย Air Auto เหมือนกันภายในได้เป็นเบาะหนัง นะครับ น่าใช้นะฮะน่าใช้ฟรีดาวน์ได้นะที่ผมพาดูทุกคันขอย้ำอีกรอบนึงว่าฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับอ่ะ เนี่ยตรงนี้ก็มีอีกคันหนึ่ง Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะฮะเยอะมากเยอะมากคันนี้ติดจองไปเรียบร้อยแล้ว เป็นสี เทาดำก็มี นะครับสีเทาดำก็มีอ่าสีนี้สวยนะส่วนตัวผมชอบมากเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ อ่าราคาใกล้เคียงกับคันเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะราคาสูงกว่ากัน หมื่น แต่คันนี้พี่ๆจะได้ในเรื่องของเลขไมล์ที่อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเอง นะครับคันนี้ไมล์ สองหมื่นห้าพัน โลรถปี สองพันยี่สิบสอง รถสองปีวิ่ง สองหมื่นห้าพัน นะครับตกปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน โลถือว่าน้อยมาก นะครับน้อยมากบอดี้สีเทาดำแบบนี้ เหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าคนละสีแล้วก็เลขไมล์น้อยกว่านะฮะ อ่า ภายในเหมือนกันเลยเบาะหนังนะครับหน้าจอทัชสกรีนกล้องถอยมีมาเรียบร้อยนะครับ <coughs> คันนี้เนี่ยก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ผมถ่ายรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับเป็นตัวท็อป หนึ่งจุดห้า รุ่นไฮสีแดงสวยมากแต่ว่าตอนนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วนะฮะผมเคยแจ้งพี่ๆไปแล้วว่ามีคันเดียวนะฮะตอนนั้นที่เข้ามาแล้วก็สีแจ่มมากนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ แปดหมื่น ปี สิบเก้า ติดจองเรียบร้อยนะฮะคันนี้ถ้าใครสนใจลองติดต่อมาก่อนได้ถ้าหลุดจองเดี๋ยวผมรีบแจ้ง นะครับอ่ะเดี๋ยวโทรมาเลยเหรอ อ่ะอันนี้ก็เซลวุฒนะครับหลังๆไม่รู้เป็นไรนะฮะชอบเอารถไปถ่ายในป่าแล้วนะครับล่าสุดเอารถไปถ่ายในป่า อ่ะมาซีวิกมาจอดตรงนี้ได้ไงผมว่างงเหมือนกัน นะครับจริงๆซีวิกจะอยู่โซนด้านหน้านะ อ๋อคันนี้รอปล่อยเนาะโอเคติดจองเรียบร้อยอ่ะก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวพาไปดูโซนช่างดีกว่าน่าจะมีรถเข้ามาใหม่บ้างนะฮะมีจอดอยู่ตรงนี้คันหนึ่งที่เป็น หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้ไม่แน่ใจติดจองหรือยังเพิ่งเข้ามาใหม่คันนี้คันที่เป็นไมล์ เจ็ดพัน หรือเปล่า อ๋อไมล์ สองหมื่นแปดพัน นะอ่ะ คันนี้ก็ประหยัดจากสีเทาดำเมื่อสักครู่นี้ไป หลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะพี่ๆนะหน้า สองสามหมื่นนะครับคันนี้ไมล์น้อยกว่าด้วย สอง สองหมื่นแปดพัน โล หรือไมล์เยอะกว่าอ๋อไมล์เยอะกว่า สามพัน นะอ่ะ ก็มีให้เลือกนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยที่ราคาต่ำกว่าเพราะว่าคันนี้เป็นลำดับสี่นะครับแต่รถก่อนหน้านี้ที่เป็นสีเทาที่ผมพาไปดูเนี่ยเป็นรถมือเดียว คันนี้ลำดับ สี่ ในหน้าเล่มนะครับอ่ะรถทุกคันเนี่ยผมแจ้งก่อนนิดนึงว่าบริษัทเพชรยนต์นะครับเราซื้อสดเข้ามาทุกคันนะครับเรามีเล่มทุกคันเลยนะฮะรถไม่ได้มีติดไฟแนนซ์อะไรแน่นอนสบายใจได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวเล่มเนี่ยต้องไม่ชำรุดไม่สูญหายนะครับที่เรารับเข้ามาแล้วก็โครงสร้างต้องเป็นเกรด A เรามีบริษัทนอกนะครับที่เป็น inspector เนี่ยมาตรวจรถให้นะครับมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด ตรงนี้มีใบ certificate ให้นะครับในการตรวจรถทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดให้พี่ๆได้ดูด้วยนะครับอ่ะ ก็มาอัปเดตประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะยืดเยื้อยาวจนเกินไปฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับใครที่มองหา Vios Yaris หรือว่าเป็น Ativ เนี่ยติดต่อเข้ามานะฮะขอเพียงแค่ติดต่อเข้ามาหรือพี่ๆกดติดตามช่องผมไว้ได้นะครับเข้าไปดูในช่องได้ผมจะมี คลิปนะฮะที่เป็น Vios Yaris หรือว่าเป็น Ativ เนี่ยลงไว้ตลอดเลยนะครับผมจะพยายามอัปเดตให้ได้รับชมกันเรื่อยๆเวลามีรถเข้ามาใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะฮะรถที่จอดอยู่ราคาเลขไมล์เรทผ่อนก็ราวๆนี้นะครับพนักงานบริษัทข้าราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจตรงนี้ผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดมาเซ็นที่บริษัทผมเนี่ยผมสามารถอนุมัติไว้ให้ได้ภายในสามชั่วโมงนะครับฝากพี่ๆไว้ด้วยสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะฮะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ